ถอนหอมครับถอนหอมครับ
แต่เมื่อวานถ้าไปกับคนอื่นก็น่าจะไม่เห็นหรอก
วันนี้ก็ มาสาธิตในการ ถอนหอมแล้วก็ มัดหอมนะครับ นี่ ต้องเอาเยอะมากฮะอย่ามัดไม่ได้ที่การมัดฮะ
ที่ที่อยู่นั่นนะ
เป็นไหนนะ นี่นะฮะ แบนๆนะฮะอย่าเอากลมนะ อืม เอาใบเหลืองออกครับ สางใบเหลืองออก อืม เสร็จครับเรียบร้อยครับ
มาละเท่าไหร่จ๊ะมาเท่าไหร่คะ
มาต่อไปครับ ถ้าเป็นของไทยมาละ หกสิบบาทครับซื้อไหมครับ
มาซื้อจ้ะ รักค่ะ
<laughs> ของเกาหลี
รักที่
มัดละหมื่นครับ
แม่รักที่กี่มัด
อะไรของเกาหลีมันละหมื่นของไทยมันเท่าไหร่นะ สามร้อยสองร้อยอ่ะ
หกสิบบาทครับ
ไทยใช่ถ้าตีต้องตีเป็นเงินไทยเลยค่ะ
ของไทยมันละสามสิบบาทสี่สิบบาทนิด
ตีเป็นเงินไทยก็สองร้อยห้าสิบจ้า
อยู่บ้านมันละสี่สิบบาทจ้ะ
ฮะ
มาผสม
อันนี้หอมมันหอมสวยนะใส่เท่ากันหมดถ้าหอมไม่สวยหอมเล็กก็ ใส่ขยับขึ้นมาหน่อยนะ ที่จริงถอนถอนสองข้างก็ได้นะ ถอนจากข้างอย่างนี้ก็ได้นะแต่หอมมันถอนยากเพราะว่าเวลาตอนปลูกเขา เสียบลึกไปหน่อย เยอะนะเยอะ
อยากให้แน่
อย่างนี้เยอะนะเอาออกนะเยอะ เยอะไปนะ
เอ๊ะว่าแล้วทำไมมันถ่ายกันได้เบ้นไม่อยู่นี่เอง
เยอะไปมัดไม่ได้นะ มัดมันใหญ่เกิน มันตาเนี่ย
มองดูรอบๆ
มันหลวม หลวมไปหน่อยก็เอาใส่หมดเลย
ไปเลยรอเป็นเมื่อวาน โอ้ ไปแต่จะบอกว่าอะไร
มัดแค่สองรอบพอนะ ดูบริเวณรอบๆนะเพื่อนๆบรรยากาศ คนเป็นร้อยอะวันนี้ มัดหอมเยอะมากนะ
คนเป็นร้อยแล้วที่มันแค่คนหนึ่งเนี่ย ป้าทางนู้นมาใหม่
สนุกครับมัดหอมสนุก
นางหน้าแล้วเราอ่ะ ดูเนาะ
ใครไม่มาเสียใจมากเลยจะบอกให้หอมสวยฮะ หอมดี
ชั่วอะไร
หอม
คนคงเยอะว่าทางนู้นเนี่ยคนคนก็เยอะ
เอาต้นใหญ่ไว้ข้างล่างนะต้นเล็ก ไว้ตรงกลางนะ แล้วก็ขอบใส่ อันนี้ถอนขาดดินดึงยากฮะ กว่าจะดึงได้นะ เดี๋ยวเราค่อยสางออกนะ ดึงมาหน้าหน่อยนะ นี่ แล้วก็สางครับ ง่ายครับไม่ปวดขา ไม่ปวดขาหรอก ง่ายมากเลย สบายจะตายนั่งถอนหอม ตัวเล็กก็ออก นี่สางให้มันสวยๆสางเอา ใบเหลืองออกนะเสร็จแล้วเลยครับ วาง